นำมาอีก
มันแอบตามเหรอ
ใช่
แต่ว่ามันจะเล่นงานน้องแสงเดือนดิ มันเห็นปะกี่คน
นู้นน่ะไม่รู้ว่า
ทุกคนสวัสดีครับผม
เห็น
ผมพี่แฝดพาไปเรื่อย
ค่ะพี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วที่เจอนางดวงฤดีนะตอนนี้หนูก็เดินออกไปข้างนอกแล้วซึ่งนางเนี่ย มาขอ ไม่ได้มาขออยู่กินอยู่ดีๆนางก็โผล่มาแล้วก็มานั่งกินของเรานะซึ่งหนูเนี่ยก็เก็บของไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรเป็นของกินก็ให้นั่งกินไปเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกมาก็คือ วิ่งออกมาสุดชีวิตเลย ก็ตอนนี้กำลังเดินกลับ นะคะดูภาพบรรยากาศตอนเดินกลับนะเป็นป่า สนิท ก็คือ น่ากลัวมากเราก็ต้องรีบ เดินออกจากที่นี่กัน เดินออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดนะ ไม่รู้ว่านางจะ ตามเรามาอีกหรือเปล่า หนูก็รีบเดินสุดๆแล้วนะ เมื่อกี้นางก็เจอเราไปแล้วแล้วนางก็วิ่งก็คือเอาหินเนี่ยเฟี้ยงใส่เรา เราก็ หนี เดี๋ยวหาที่นั่งพักก่อนเพราะว่า เดินมาคือแบบ ไกลอยู่พอสมควรโอ้ตอนนี้น้ำแห้งไปแล้วนะ หาที่นั่งพักก่อน จิ้งเหลนเยอะมาก เกือบล้ม อืมเอาไปลำธารละ มานั่ง พักก่อน เพราะว่า วิ่งมาเมื่อกี้คือร้อนมาก แล้วก็เหนื่อยมาก เดี๋ยวมาโรงเรียนก่อนเนาะ ร้อนดีที่เอากระเป๋าออกมาได้ หิ้วกระเป๋ามาก่อน แต่ของ ถ้าเขากินไปเขาอาจจะหิวก็ได้เนาะ ก็คือช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า ติดไม่ได้เข้าป่าอยู่ทำน้ำพริกรับออเดอร์น้ำพริกนะคะ วันไหนที่เรามีทำออเดอร์น้ำพริกเยอะๆเนี่ย เราก็จะไม่เข้าป่านะคะ ก็ไปเข้าป่าวันอื่นนะคะ วันไหนว่างเอาง่ายๆวันไหนที่ เราว่างเนี่ยเราค่อยออกออกเดินทาง วันไหนที่มีออเดอร์น้ำพริกเราก็จะ หยุด เข้าป่า เพื่อที่ทำน้ำพริกนะคะ ร้อนมาก มีน้ำกลับมา น้ำ น้ำ เอาน้ำกลับมาได้ขวดหนึ่ง อืม กินน้ำเยอะๆนะคะ ร่างกายจะได้แบบแข็งแรง อย่ากินน้ำอัดลมเยอะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกินน้ำน้อยมาก เมื่อไหร่นี่ที่กินน้ำน้อย ดื่มน้ำน้อย ดื่มน้ำน้อยเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพผิดปกตินะคะ ก็คือจะ มีอาการแบบ อ่อนเพลียง่าย วันหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ดื่มน้ำเลย ดื่มแต่น้ำอย่างอื่น อากาศดี แต่ก็เสี่ยงอยู่เนาะ เราก็ต้องแบบ ระมัดระวังตัวนิดนึง ร้อน อ่ะเดี๋ยวเราจะ รีบเดินทางกลับกันดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าอยู่นานเนี่ยก็จะ อันตราย เพราะเราก็ไม่รู้ว่านางดวงฤดีเนี่ย มันตามเรามาอีกหรือเปล่า เดินทางกันต่อ ให้ดูระหว่างทางเดินเข้ามาแล้วว่าไกลแล้วก็ลึกแค่ไหน ทางค่อนข้างที่จะเสี่ยง ได้ยินเสียงเหมือน มีเสียงคนคุยกันเสียงผู้ชาย แอบมองหน่อย ไม่ว่าเสียงใครหรือเปล่า กี้หนูได้ยินเสียงผู้ชายนะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร เดี๋ยวเรารีบเดินกันดีกว่า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ใครคนเดินตามมานะพี่พี่ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร เหมือนเหยียบกิ่งไม้ใบไม้แล้วก็เสียงพูดคุยนะ ยินไหม ตอนนี้เราก็ดูรอบๆอยู่ว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือว่าดวงฤดีมันเดินตามเรามา ไปเดี๋ยวเรารีบเดินกันต่อ รีบเดินกันต่อนะก่อนที่นางดวงฤดีมันจะเห็นเรานะ เฮ้ยพี่ดวงฤดีเฮ้ยเฮ้ยดวงฤดี เอ้า พี่แฝด ใช่พี่แฝดปะน่ะ เฮ้ย มาจากฝั่งนู้นวิ่งหนีดวงฤดีมา อะไรนะ หนีดวงฤดี มันเดินมาฝั่งนู้นน่ะมันวิ่ง
จริงเหรอ
ใช่
อยู่ไหน
มันตามมาฝั่งนู้น
ตรงไหนตรงไหนบอกพี่หน่อย
ฝั่งนู้น
ไป โอ๊ย
ไม่รู้ รอบที่เราไปนั่งกินอยู่ข้างลำธารมันก็มา แล้วนี่มันก็ยังเดินตามมาอีก
มันแอบตามเหรอ
ใช่
แต่ว่ามันจะเล่นงานน้องแสงเดือนดิ นี่นี่นี่
เมื่อกี้เหมือนมันหิวมากเลยอ่ะ มันแบบนั่งกินอยู่ดีๆใช่ป่ะ
เออ
แล้วมันก็เหมือนมาแย่งของเราอ่ะ มาเจอเรากินอยู่แล้วมันเออ
แย่งเลยเหรอ
มันไม่ได้แย่งหรอกเหมือนมันมันมาแบบพุ่งเข้ามาหา
พักก่อนพักก่อนนะมาน้องกลัวพี่มีของดีอยู่
ร้อนมาก
ให้มันเข้ามาดิพี่จะฟันให้เละเลยมา มันไม่กล้าพี่ไงมันรู้ว่าพี่มีของดีไง แต่น้องแสงเดือนมันกล้าไงเพราะว่าเห็นว่าน้องแสงเดือนไม่มีทางสู้มันไง
ร้อนมากพี่ๆเมื่อกี้ตกใจเลยนะ เห็นนางดวงฤดีนะ
พักก่อนพักก่อน มันก่อไฟชิวๆแล้วพี่มานั่งชิวแล้วก็ตรงเนี้ยพี่เคยเจอ มีคนคนนึงบอกว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วพี่ก็มาหาเขาแต่ไม่เจอ
ใครอะ ดวงฤดีอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ ไอ้คนนั้นไอ้ที่มันบอกว่ามันโดนโดนดีแย่งผัวมันไปอะ ที่นั้นที่พี่ลงคลิปไปจำได้ไหม
อ๋อ เออเออจำได้
นั่นแหละ มันบอกว่าที่ที่มันบอกมีแถวนี้พี่เลยอยากมาดูมันว่าจริงหรือเปล่าหรือว่ามันสร้างเรื่องอะไรถ้ามันโกหกพี่มันก็คือจบเหมือนโดนกันดีแหละ
อ๋อ อ๋อ เออเออ
จบเลย
เมื่อกี้ตกใจมาก
มันอยู่ไหนอะมันเดินตามมามันเห็นปะกี่คนทุกคนสวัสดีครับผมผมแฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่ทุกคนนะ
ฝั่งนู้นอะไม่รู้ว่า เห็น ค่ะ
ลืมแบบลืมแนะนำตัว ไม่ต้องกลัวอยู่เนี่ยพี่ว่ามันไม่กล้ามาหรอก
อืม
ต่อให้มามันก็ไม่กล้าสู้พี่หรอกพี่บอกเลยเพราะลูกน้องมันแต่ละคนนะพี่ปิดที่ไปคนสองคนอะปัญญาอ่อนอย่างนั้นสู้สู้ไม่ไหวสักคน
แล้วมันเดินแบบว่าเหมือนพวกสมิงเลยเนาะ เดินไม่ปกติแล้วอะใช่ท่าทางมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะวันวันนั้นไปเจอมันเหมือน
ท่าทางเหรอ
มันกำลังท่องคาถาหรือว่าทำอะไรสักอย่าง
มันบ้าพี่ว่าตอนนี้มันบ้าแล้วเอาตรง เริ่มบ้าแล้วเหมือนแบบเล่นของจนเข้าตัวอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันตามมาอีกหรือเปล่า มันมาฝั่งนู้นอะเมื่อกี้เดินมาจากฝั่งนู้น ตอนนี้กำลังจะเดินกลับละ แล้วพี่มาทำอะไรที่เนี่ย
ก็ที่บอกเมื่อกี้ไง
อ๋อ เออ ลืมละ <laughs> พี่เดี๋ยวเรานั่งกับ
ไม่เป็นไรนั่งนั่งรอนี้แหละดูดิมันจะกล้าโผล่ไหมไม่ต้องกลัวหรอกมาตอนมาก็ไม่กลัวหรอก
โอเค ร้อนมาก
ไปแค่ไหนเถอะวะ
มาเจอพี่แฝดพอดีนะ ไม่งั้นนี่ก็แย่เหมือนกันถ้าไม่เจอพี่แฝด
ก็มาป่าคนเดียวบอกว่าอย่ามาคนเดียวที่เนี้ยอันตราย
ไม่คิดว่าไอ้นี่ไง เราแค่มาตั้งแคมป์แบบมานั่งกินอะไรเงี้ย มานั่งกิน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมไม่กล้ามาหรอกถ้ารู้ว่าพี่อยู่นะยิ่งก่อไฟแย่มามันก่อไฟแย่ถ้าเป็นชุดสมิง
โอเคพี่เดี๋ยว
กินอะไรยังมา
ไปกินในนี่ ข้าวเหนียวไก่มา
กินอะไรยังมากินอะไรมายังเอาพูด พูดสลับกันกินอะไรยังมากินอะไรมายัง
<laughs> อืม ตอนนี้ก็คือ ดีนะคะ ที่มาเจอพี่แฝดก็ว่าอยู่ควันไฟมาจากไหน วิ่งมาเจอพี่แฝดพอดีกลัวว่าจะไม่ใช่พี่แฝดนะกลัวว่าจะเป็นคนอื่น
พี่เพิ่งถึงมาถึงสักพักเมื่อกี้เอง
ก็ถ้า อืม ถ้าเป็นพี่แฝดก็โชคดีไปหน่อย
มีถ่ายคลิปร้อยยังสต็อปไว้อยู่เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค อืม
ไม่ต้องกลัวนี่พี่พกของดีมา
อะไรอะเหล็กไหล
นี่ เจ้าขนเหล็กทุกคน
อ๋อ
หลายคนรู้จักแล้วก็ทำให้ผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวนั่งพักกันก่อนนะคะพี่ๆตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะมาเจอพี่แฝดถ้าเราไม่ไม่มาเจอพี่แฝดเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะไม่รู้ว่ามันยังตามมาหรือเปล่าถ้ามันตามมาไม่เป็นไรพี่แฝดอยู่ที่นี่
ใช่ มาเถอะพี่ไม่กลัวหรอก
โอเคก็ดีตอนนี้ปลอดภัยแล้วมาเจอพี่แฝดนะคะคือวันนี้เราเข้าป่าเราก็ไม่ได้บอกพี่แฝดไงคือเราแค่คิดว่าจะมากินแล้วก็กลับแค่นั้นเองแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอนางนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะสวัสดีค่ะ